สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะมีรถมานำเสนอเลย นั่นคือ Toyota Vios ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบหก นะคะแหม่มบอกก่อนนะไมล์ของเขาอยู่แค่เพียง หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นบอดี้สีน้ำตาลนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะ ออกรถนะคะ ใช้เงินศูนย์บาทนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะ มาบอกเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้า รถไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ เดี๋ยวตาม ตามแหม่มมาได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นบอดี้สีน้ำตาลนะคะ ในส่วนของทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนป้ายให้เป็นทะเบียนของกรุงเทพนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟขอโทษค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าค่ะจะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าและยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะคะ ลูกค้ารถนะเพิ่งเข้ามาได้หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยรถสวยมากๆใครที่ได้ไปคุ้มนะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ลูกค้าและนะคะเป็นแม็กสีทองเลยนะคะ เจ้าของคนเก่านะคะ ลูกค้าใครได้ไปรถสวยๆแน่นอนเพราะไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ มาอยู่ในส่วนของข้างรถเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ากระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าที่จับค่ะจะเป็นโครเมียมเลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยขอให้ดูนิดนึงนะคะ ไม่ว่าคิ้วรอบคันนะคะ ติดมาให้พร้อมแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะรอบๆตัวรถนะคะ ไม่มีเลยรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าไม่มีการขีดรอยขีดข่วนแน่นอนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้ติดต่อแหม่มมาได้เลยนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟท้ายนะลูกค้าไฟท้ายคันนี้จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าและนะคะ ลูกค้ามีสัญลักษณ์นะคะของ Vios ด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกก่อนนะว่ารถสวยแล้วก็ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ มีเลยเขาเรียกว่าอะไรเป็นท่อนะคะ แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รถเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ภายนอกมาบอกเลยสวยใหม่กริบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันภายในกันต่อดีกว่าว่าคันนี้นะคะ จะได้อะไรพิเศษมาบ้างนะคะแหม่มขออนุญาตเปิดรถก่อนนะคะ ภายในคันนี้ค่ะลูกค้าเป็นคอนโซลสีดำนะคะลูกค้าภายในจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าบอกก่อนเลยว่ารถสวยมากๆนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะคันนี้นะคะลูกค้าในส่วนของพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยค่ะจะได้เป็นพวงมาลัยนะคะธรรมดานะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าในส่วนของเบาะค่ะให้ดูนิดนึงเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าและนะคะมีลวดลายนะคะมาให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเข้าไปดูในรถนิดนึงนะคะในส่วนของเกียร์ค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะรถคันนี้นะคะโอ้บอกเลยว่ารถสวย ซี ดี ยู เอส บี ยู เอส บี พร้อมฟังสบายๆภายในรถค่ะคอนโซลของเขาจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะลูกค้าภายในนี่บอกเลยว่าคุ้มนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าหายห่วงแน่นอนนะคะในส่วนของนี่เลยนะคะถุงพลาสติกยังยุหุ้มอยู่เลยนะคะให้ดูนะคะ อ่ารอบๆตัวรถนะเป็นรถเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของนะคะห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้าภายในค่ะภายในของเขานะคะลูกค้านี่เลยนะคะจะเป็นเบาะหนังขอโทษค่ะเป็นเบาะผ้านะคะสีดำตัดกับนี่เลยเป็นลวดลายนะคะลูกค้าและนะคะมีที่นะคะผ้ายางนะคะเรียบร้อยเลยนะคะและมีแก้ววางให้ด้วยเรียบร้อยข้างในนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะถึงจะเป็นรถ หนึ่งจุดห้า ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะลูกค้าค่อนข้างที่สะอาดนะคะใครที่ได้ไปคุ้มนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของน็อตทุกตัวค่ะน็อตของเขาทุกตัวค่ะยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะห้องเครื่องขอโทษค่ะในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูก่อนนะคะน็อตของเขาทุกตัวนี่เลยยังอยู่ในสภาพเดิมๆค่ะลูกค้ายังไม่ผ่านการใช้งานนะคะลูกค้าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะว่าที่อุปกรณ์นะคะมีอะไรให้เราบ้างนะคะลูกค้า นี่ค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะลูกค้ายางอะไหล่นะคะมีค่ะแต่เราหาให้นะคะในส่วนของที่เก็บนะคะเครื่องมือแม่แรงนี่เลยนะคะลูกค้ายังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะมีถาดรองมีแผ่นคลุมให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะบรรจุของได้เยอะมากๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ เรามาดูลูกค้าเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะลูกค้าบอกก่อนเลยเครื่องยนต์ของเขานะคะแห้งสนิทเลยน้ำมันไม่เยิ้มนะคะลูกค้าเครื่องยนต์จะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะลูกค้าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยโครงสร้างบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะน็อตของเขาทุกตัวค่ะลูกค้ายังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะเป็นรถที่สวยมากๆเลยนะคะใครได้ไปมันถือว่าคุ้มมากๆสำหรับรถคันนี้นะคะมอกค่ะยังอยู่ครบเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะและนะคะแบตเตอรี่ก็อยู่มีแบตเตอรี่นะคะเราเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของน้ำมันเครื่องค่ะเรามีการดูแลแน่นอนนะคะลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะคะรถคันนี้นะคะลูกค้า สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะ Toyota Vios นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะลูกค้าสำหรับนะคะลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวจบนะคะและนะคะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะและยังไม่พอนะคะมีตั๋วเครื่องบินให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดให้สองใบเลยนะคะและรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครนะคะที่ชื่นชอบ คลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะหรือติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มไว้เลยนะคะเบอร์แหม่มก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีค่ะ